ครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ อีคอนะครับ NTS นะครับ ตอนนี้อาการไฟไม่เข้านะครับเพื่อนๆ ครับ เรามาดูภายในกันเลยเนาะ ไฟไม่เข้าแล้วล่ะนะครับ เสียบปลั๊กลองก็ไม่เข้าเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ มาดูภายในกันเลยนะครับมองเห็นเป็นภาคจ่ายไฟเป็นแบบสวิตชิ่งนะ Power supply อยู่ข้างในนะครับเป็นสวิตชิ่ง power supply นะครับเพื่อนๆ เป็นตะแกรงครอบอยู่นะครับตัวนี้ ครับ ต้องแกะ น็อตนี่เนาะนะครับแล้วออกมาเด้อ มาดูว่า ทำไมไฟไม่เข้าแล้วทำไมภาคจ่ายไฟเขาไม่จ่ายหรืออย่างไร นี่ ครับ ทีนี้ก็ power supply ไม่จ่ายไฟออกมานะครับเพื่อนๆ ไม่จ่ายไฟเลย เดี๋ยวนะผมถอดออกมาก่อนแล้วสายไฟมาต่อนะครับแทนจากตัวปลั๊กนี่ จะได้สะดวกในการทำงานนะครับ ตัวนี้ภาคจ่ายไฟเสียอยู่นะครับภาคจ่ายไฟไม่ทำงานไม่มีไฟออกมาตรงนี้นะครับ ถอดสายออกมานะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเอาสายมาต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงที่ถอดนะครับ แล้วก็จะวัดไฟนะครับ ฟิวไม่ขาดด้วยนะเพื่อนๆฟิวไม่ขาดเลยนะครับ สุดยอดมาก ICPWM นี่ก็โอ้โหเบอร์นี่ล่องหนไปแล้วไม่มีเบอร์นะครับ ทีนี้มาวัดไฟนะครับตรง switching power supply นะครับ ทีนี้ก็จะมีการเสียบปลั๊กไฟนะครับเพื่อนครับก็จะมีในส่วนของไฟสูงเข้ามานะครับเพื่อนครับ ทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับ เราโหลดใช้โหลดหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ทีนี้มาดูไฟออกเลยนะครับ วัดไฟออกตรง C นะครับ C filter นะไฟออกเลยนะครับมีไฟออกไหมนะ ตรง C filter ไม่มีไฟออกนะครับวัด C 2ตัวนี้ไม่มีไฟออกนะครับ ทีนี้ มาดูว่าไฟเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไฟออกแล้วก็จบไงตอนนี้มันไม่มีไฟออกก็ตามมามีไฟเข้ามาไหมนะครับตรงนี้ AC นะฮะ AC ตั้ง700นะครับเพื่อที่จะวัดไฟ AC 220 โวลต์นะครับมาเท่าไหร่นะ มา224นะครับตอนนี้ แล้วทีนี้ ไฟ AC เข้ามาแล้วมันจะมีไฟ300โวลต์ที่ C filter C filter คือ C ตัวนี้นะฮะ C ตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยววัดดู ได้322โวลต์นะครับ C filter 322โวลต์นะครับนั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้นะฮะไฟ AC เข้ามาแล้วฟิลเตอร์ที่ C แล้วไดโอดดีฟิวดีนะครับจนฟิลเตอร์ที่ C นะครับ แล้วทีนี้ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กออกมานะครับเพื่อความมั่นใจ แล้วทีนี้ลองวัดไฟที่ตกค้างที่ C นะครับ เห็นไหมครับ ยังมีไฟตกค้างอยู่ถ้าเป็นแบบนี้นะ นั่นก็หมายความว่าในส่วนของวงจรไม่ได้ทำงานแล้ว นะครับในส่วนวงจรไม่ทำงาน ถ้าไฟค้าง แล้วลดลงอย่างรวดเร็วรวดเร็วกว่านี้นะพูดถึงเนี่ย นะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนของวงจรอาจจะทำงานได้นะครับแต่จะช็อตในส่วนของโหลด ทางด้านไฟออกแต่ลดลงช้าๆคือด้านนี้ไม่ทำงาน นะครับ ลดลงช้าแค่ไหนดูนะ เห็นไหมครับ ยังเหลือ316อยู่เลย พูดมาตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ ไปดูที่ R start R start ในเครื่องนี้มันจะมีไหมเดี๋ยวดู R start กันนะครับ เอาไฟออกก่อนนะครับโดยการใช้หลอดไส้ นะครับ ไฟออกหมดแล้วนะครับ จะให้หมดมากๆชัดๆก็อย่างนี้เลยนะครับเอาหมดละ ทีนี้นะครับ มองหา R start เพราะว่าถ้าเกิดว่าฟิวขาดหรือว่าไดโอดช็อตมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มองหา R start ก่อน มันจะค่าเยอะๆนะครับ จะใช่ตัวนี้ไหม อยู่ในเนี่ย จะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวนี้ไหม ค่ามันสูงนะครับ1เมกนะครับเท่าที่มองดู นี่ฮะ มาดู ตัวนี้เห็นเป็น1เมกนะครับ อยู่ข้างในนะครับลึกๆเลยเนี่ยอยู่ในนี้ จะแอบๆอยู่หน่อยนึงนะ <laughs> เอา ถอดผิดตัว ถอดผิดตัว ถอดผิดตัวนะครับ โอ้ผิดพลาดเลยผม โอ้ยนี่ โอ้ อุตส่าห์งัดนะครับ อาตามอยู่ไหนเนี่ยอุตส่าห์งัดออกมาเนี่ย ถอดผิดตัวนะครับขออภัย โอ้ยพีไอ <laughs> เบลอไหมไม่เบลอหรอกมันหลอกตาเนี่ย นี่ ถูกแล้วทีนี้ถูกตัวแล้ว 1 เมกนะครับ ตัวนี้ โอ้ย ดูดตะกั่วไม่สมบูรณ์นะฮะนี่ฮะ เป็น R start นะครับ น้ำตาล ดำเขียวนะครับ ตัวนี้คือ R start มาดูหน่อยว่า R start ยืดค่าหรือว่าขาดหรือไม่นะครับตัวนี้ถอดผิดนะ1เมกนะครับ1ล้านโอห์มนะครับท่าน ตั้งมิเตอร์ไว้ที่2เมกนะครับเพื่อที่จะวัดตัวต้านทานตัวนี้1เมกนะครับ ผลปรากฏว่าขาดนะครับ มิเตอร์ใช้งานได้นะครับ ตัวต้านทาน1เมกขาดนะครับเพื่อน เป็น R start ของวงจร นะครับ1เมกนะครับขาดนะครับ เดี๋ยวลอง เอา R 1เมกตัวนี้มาใส่นะครับ ทีนี้ตัวต้านทาน1เมกนะครับเพื่อน เนี่ยครับสีเขาจะเป็นอย่างนี้นะ น้ำตาลดำเขียวนะครับ น้ำตาลดำเขียวแล้วก็สีความคลาดเคลื่อน เวลาอ่าน R ก็ดูสีที่ใกล้กันก็อ่านแต่สีที่ห่างกันออกมาหน่อยนึงนี่ก็จะเป็นสีหลังๆสุดนะ สีใกล้ๆกันมาเนี่ยก็เริ่มอ่านจากสีใกล้ๆกันนี้มาก่อน ถ้าไปอ่านอย่างนี้ สีทองสีเขียวอะไรพวกนี้มันจะอ่านไม่ออกนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับการอ่านก็อ่านสีถี่ๆกันนี่ก่อน แล้วสีไกลออกมาหน่อยก็เป็นสีค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นเนาะ น้ำตาลดำเขียว1เมกนะครับตั้งมิเตอร์2เมก นะครับ ก็เห็นอยู่ประมาณนี้ครับ มันเป็นตัวเลขมันเลยดิ้นหน่อยหนึ่งนะมันต้องแน่นจริงๆนะครับ เห็นเป็น 990K นะครับ ตัวนี้ขาดนะครับตัวนี้ขาด นะครับ1เมกนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตัว R ที่ผม ถอดออกมาผิดนั่นเองก็เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ1เมกอยู่ข้างในนี่ R start นะครับจะใส่ดูครับ ใส่ตัวต้านทานเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวที่ถอดผิดก็ <laughs> ใส่เข้าไปแล้วนะ1เมกนะครับตอนนั้นเดี๋ยวมาดูว่าไฟออกไหมนะครับวัดตรง C เนี่ย C filter นะครับมันเห็นง่ายหน่อยนึงไงนี่ไง ครับมันจะอยู่เนี่ย ผมก็เลยมาเลือกวัดตรงนี้มันเห็นง่าย เรามาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไฟน่าจะออกประมาณสัก15หรือเปล่า15เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ดูไฟ ตรง C นี่ไง14นะ 14.7 นะ 4.8 ซึ่งผมก็เรียกตัวนี้ว่าไฟ15โวลต์นะ โอเคครับมีไฟออกนะ ไฟออกแล้ว แล้วทีนี้ถอดปลั๊ก มาดูไฟค้างที่ C นะครับ C filter นะครับตรงไฟ300นะครับแต่ก่อนนี้มัน ลดลงช้ามาก ทีนี้ถ้าเครื่องทำงานได้แล้วหลังจากถอดปลั๊กแล้วจะเป็นยังไง ลดลงเร็วมากเอาใหม่เสียบปลั๊ก ถอดปลั๊กออกดู ลดลงเร็วมากเลย เร็วจน ไม่เหลือไฟให้มีอะไรเลยนะฮะเห็นไหมครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่ สตาร์ทขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้นะครับ ICPWM เสียนี่ก็ผมจะยุ่งหน่อยนึงละ นะครับเพราะว่าเขาไม่มีเบอร์นะครับตัวนี้ ไม่มีเบอร์เลย ในส่วน MOSFET นะครับ 5N60 นะครับ นะครับแล้วประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับเรามาลองอยู่ว่า จะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรนะครับ คิดว่าน่าจะใช้งานได้นะครับ ประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้นะครับ เอามาใส่เสียบสายเข้าไป นะครับเปิดเครื่องนะครับ ผลปรากฏว่ามีไฟ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ภาคจ่ายไฟเสียไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้ เว้นไว้ซะแต่ว่าเครื่องมันจะมีอาการ แทรกเข้ามานะพูดถึง นะครับส่วนน้อยนะครับภาคจ่ายไฟเสียก็ ไม่ค่อยมีปัญหาด้านนี้นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่บางเครื่องก็มี 2-3 อาการซ้อนกันนะครับก็เป็นแบบนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าความโชคดีในการซ่อม ต้องใช้ คำว่าโชค เข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วย ครับไหลไอ้เอ้ย การนะครับไฟเข้าแล้วก็มีเสียงดังนะ เร่งเสียงได้
ไม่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  โอเคฉันต้องเอาไอ้นี่ออกแล้ว
อีคอใช้งานได้
ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
นายต้องผ่าด้านบนกะโหลก หาเร็วหาเร็วเร็วเข้าใช่แมทธิโอนายต้องทำ
จะไม่มีวันทำแน่นอน
นายต้องผ่ากะโหลกออก
ไม่ไม่
ทำสิทำเร็ว
ฉันทำไม่ได้ฉัน
นายอยากอยู่ต่อ
ใช้งานได้ ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆครับ ในส่วนนี้นะครับเสียในส่วนของภาคจ่ายไฟเพียงเท่านั้น ในส่วนของ Equalizer ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบวกและก็ลบก็ทำงานได้นะครับ NTS นะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินคือซอนะครับ หนังเรื่องซอ 2023 นะครับ
แมทธิโอ
โอเคโอเค
เพื่อนครับ ช่างวิทย์เรื่องทาจบคลิปวิดีโอการซ่อมไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ NTS รุ่นนี้เลย 231 2 ก็คือนี่ 1 นี่ 2 31 ก็คือ31 ร่องสุดยอดมาก 231XS สุดยอดมากช่วงนี้ลาจากไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาจากไปแล้ว สวัสดีครับ